ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation Shell Advance กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายนะครับของ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อคุณผู้ชมครับแม้ว่าคุณจะเป็นตัวพ่อวงการกีฬาวงการบันเทิงหรือวงการไหนๆก็ตามนะครับสิ่งหนึ่งที่ตัวพ่อทุกคนกลัวก็คือ โรคร้าย อาการบาดเจ็บอาการป่วยอันนี้เก่งเทพแค่ไหน ฟ้าลิขิตครับไม่สามารถที่จะควบคุมได้หากพูดถึงนะครับโรคพาร์กินสันเราเห็นกันเกือบทุกวงการไม่ว่าจะเป็นวงการบันเทิงซึ่งเกิดขึ้นกับไมเคิลเจฟ็อกซ์นักแสดงที่ดังมากนะครับจากซีรีส์ซึ่งเป็นหนังมีหลายภาคเลยก็คือ Back to the Future นักชกที่เก่งที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมามูฮัมหมัดอาลี ทั้งสองคนนี้ชีวิตเปลี่ยน เพราะโรคพาร์กินสัน ประเทศไทยเองก็มีเหมือนกันคุณผู้ชมครับก็คือ ช่างตัดผมขั้นเทพ นี่ก็ชีวิตเปลี่ยนจากพาร์กินสันฉะนั้นเรามารู้จักว่าพาร์กินสันคืออะไรเปลี่ยนชีวิตคนอย่างไรแล้วตอนนี้ วงการแพทย์ สู้กับพาร์กินสันได้ถึงแค่ไหน เชิญชมครับ นี่คือสิ่งที่อาจทำให้ครอบครัวหัวใจสลาย นี่คือโรคพาร์กินสันที่อาจทำเราสั่น ทำเราชีวิตพัง
พี่เร็วๆหน่อยค่ะรีบเลยพี่
ผมผิดเองแหละ ที่เก็บความลับไว้ด้วยลำพัง
พี่ ตี โต้ โต้ โต้ช่วยหน่อยเลยลูกพ่อเป็นไรไม่รู้ลูก
พี่หม่อมครับวันนี้ผมรู้สึกไม่ค่อยสบายฮะ ผมรบกวนพี่หม่อมไปส่งออโต้หน่อยนะ แล้วผมก็อยากต่อสู้กับสิ่งเลวร้ายนั้นด้วยตัวเอง ไม่อยากให้ลูกเมียเดือดร้อน
ไม่ทราบว่าภรรยาทราบอาการของผู้ป่วยและก็โรคของผู้ป่วยก่อนหน้านี้ไหมครับ
ไม่ได้ทราบมากค่ะ
ไม่ทราบนะครับ คนไข้เคยมาหาหมอครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนั้นเขามีอาการสั่นและก็เกร็งของกล้ามเนื้อ ได้รับการวินิจฉัยตอนนั้นว่าเป็นอาการของโรคพาร์กินสันเริ่มต้น ในระยะเริ่มแรกนะครับ ถ้าเราไม่สังเกตเนี่ยอาจจะไม่สามารถทราบได้ ผมเคยบอกคนไข้เขาแล้วว่าอาการของเขาจะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ จนช่วงหลังนะครับ รู้สึกว่าอาการของคนไข้เนี่ยไม่ตอบสนองกับยาที่เราให้เลย
มีอะไรจะช่วย ดีขึ้นกว่านี้ไหมคะ
การรักษาด้วยยาอย่างเดียวคงไม่พอ นะครับ คนไข้อาจจำเป็นต้องรับการผ่าตัด เป็นการผ่าตัดโดยการฝัง ตัวชิปเข้าตรงบริเวณสมองที่มีการขาดสารโดปามีน แล้วเราก็ใช้ไฟฟ้าไปกระตุ้น
แล้วอัตราเสี่ยงจะมีไหมคะ
ในการผ่าตัดทุกรายมีปัจจัยเสี่ยงทุกคนนะครับ
ถึงแม้ว่ามันจะเสี่ยง แต่ มันคือความหวัง ที่จะทำให้ผมเนี่ยกลับมาเป็นหัวหน้าครอบครัวได้อีกครั้ง
ใช้นิ้วชี้ครับ แตะที่คางตัวเองนะครับ กลับมาที่นิ้วหมอนะครับ ต่อเลยครับ
แม่ ไหนพ่อแม่
แล้วโต้ได้สอบไหมคะลูก
ช่างมันเถอะแม่ ไหนพ่อ
ไหนลองตัดกระดาษให้หมอดูหน่อยครับ เยี่ยมมากครับ
ความหวังเป็นสิ่งสุดท้าย ความฝันเป็นสิ่งสุดท้าย ที่จะสูญเสีย
อย่าให้แหว่งนะคะ
ได้กลับมาตรงนี้ ได้กลับมามีฝัน
แม้กระทั่งนักชกตัวพ่อที่หลายคนยกย่องว่าเก่งที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมามูฮัมหมัดอาลีก็หนีไม่พ้นจากเคยชกคู่แข่งคว่ำสุดสะใจ กลายเป็นสั่นจากพาร์กินสันอย่างน่าเห็นใจมาวันนี้มีข่าวดีพาร์กินสันรักษาได้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอโอ้โหนี่คือถ้าใครเป็นแฟนนักมวยไอ้คำว่าพาร์กินสันนี่ทุกคนรู้จักดีหมดเลยที่เราจะเห็นมูฮัมหมัดอาลีอย่างเงี้ยนะฮะที่จะมีอาการสั่นๆเนี่ยนะฮะ
ครับครับ ครับ
มันเกิดขึ้นจากอะไรครับคุณหมอฮะ
ณปัจจุบันนะโรคพาร์กินสันเนี่ยที่เรารู้คือเกิดจากเซลล์สมองมันสร้างสารโดปามีนไม่พอเพียง
สารอะไรนะครับ
โดปามีนครับ
โดปามีนคืออะไรฮะ
โดปามีนมันเป็นสารสื่อประสาทนะครับซึ่งโดปามีนเนี่ยมันจะสื่อในการเคลื่อนไหวนะครับถ้ามีโดปามีนเราก็จะเคลื่อนไหวได้คล่องการขยับมือขยับนิ้วหยิบจับสิ่งของมันก็จะ
ครับผม
smooth ไปหมด
อ๋อ
นะครับแต่ถ้าโดปามีนมัน drop ลงนะครับเช่นการได้ยาบางอย่างไปบล็อกโดปามีนคนไข้ก็จะตัวแข็งเคลื่อนไหวได้ช้านะครับน้ำลายไหลควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับ
ฉะนั้นเมื่อกี้ผมคุยกับคุณหมอเรื่องของมูฮัมหมัดอาลี
ครับ
มีคนจำนวนมากเนี่ยคิดว่าอาลีเป็นพาร์กินสันเนี่ย เพราะว่าในช่วงท้ายๆไปฝืนชกและโดนหมัดเข้าไปเยอะแต่คุณหมอบอกจริงๆไม่ได้เกิดขึ้นจากการโดนหมัดนะฮะ
ครับ ที่จริงโมฮัมเหม็ดอาลีเนี่ยณตอนนั้นที่ เขาเป็นใหม่ๆเนี่ยทุกคนก็สงสัยว่าอาจจะเกิดจากการถู
โดนอัดโดนชก
กน็อกถูกชกศีรษะนะครับซึ่งตอนนั้นเบิร์นผมไปอยู่ที่
ครับ
center ที่เขารักษาโมฮัมเหม็ดอาลีอยู่เหมือนกัน
โอ้โหคืออยู่ตรงศูนย์ที่อาลีไปรักษาเลย
ก็คือ ใช่ ก็คือตอนนั้นทุกคนก็สงสัยแต่ณปัจจุบันเรามีการตรวจ
ครับผม
วิธีหนึ่งเขาเรียกทำ F-DOPA ครับ
ครับผม
นะครับซึ่งตัวนี้มันจะไปดูสารโดปามีนเลยว่าในสมองเนี่ยมันผิดปกติลักษณะแบบไหน
ครับ
นะครับซึ่งลักษณะของโรคพาร์กินสันเนี่ยมันจะมีลักษณะเฉพาะของมันซึ่งเริ่มเสียโดปามีนเนี่ยจะเสียจากข้างนึงแล้วก็เสริมเริ่มมาเป็นอีกข้างหนึ่งก่อน
ครับ
ซึ่งมูฮัมหมัดอาลีเนี่ยพิสูจน์แล้วว่าเป็นโรคพาร์กินสันจากโรคพาร์กินสันไม่ใช่เกิดจากอุบัติเหตุที่ศีรษะครับ
แต่มาวันนี้ผมตกใจมากเพราะว่ามีข่าวที่ประเทศไทยที่บอกว่า มีช่างตัดผมชื่อดังนะครับ
ครับ
เป็นพาร์กินสัน
ครับ
ซึ่งตามทฤษฎีแล้วเนี่ยอาชีพที่ต้องใช้ความเนียบต้องใช้สายตาต้องใช้ความนิ่งที่สุด
ครับ
ไม่น่าจะกลับมาทำอาชีพเดิมได้แต่ด้วยเทคโนโลยีวันนี้
ครับ
คุณหมอบอกว่ามีอะไรฝังอะไรเข้าไปในอะไรสักอย่างนะฮะคุณหมอฮะ
เขาเรียกเป็นการผ่าตัดที่เรียกว่า deep brain stimulation นะครับ
ครับเป็นยังไงฮะ
การผ่าตัด deep brain stimulation นี่คือการใส่สายไฟเล็กๆเข้าไปนะครับถึงจุดจุดหนึ่งในสมองส่วนลึกสายปลายสายไฟเนี่ยจะมีเป็น contact เล็กๆอยู่4 contact
ครับ
นะครับตัวสายไฟเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็เอาสายไฟเนี่ยมาเชื่อมต่อกับแบตเตอรี่ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ที่ใช้ปล่อยกระแสไฟฟ้าด้วยความถี่สูง
อ๋อ
นะครับเพื่อไปกระตุ้นสมองส่วนลึกนะครับกระตุ้นเพื่อยับยั้งการทำงานที่เป็นผิดปกติคือไปจัดคล้ายๆไปจัดระเบียบ
ครับ
firing นะครับเซลล์สมองใหม่นะฮะไม่ให้มันประจุไฟฟ้าแบบกระจัดกระจายรวมมันกลับมาอีกทีหนึ่งแล้วก็ทำให้มันทำงานมาปกติ นะครับก็ทำให้อาการสั่นดีขึ้นนะครับสั่นเนี่ยส่วนใหญ่ จะค่อนข้างจะได้ผลดีเลยนะครับการใส่หลังผ่าตัดเนี่ยใส่เครื่องไปเนี่ยจะดีขึ้นผมว่าอาจจะ 80-100 เลย
โอ้ 80-100% เลย
บางทีคุณแค่เห็นเลยพอเปิดเครื่องปุ๊บ สั่นนี่หายทันทีเลย
แล้วก็เปิดตลอดเวลาเลยนะ
เครื่องมันจะทำงาน 24 ชั่วโมงเราสามารถตั้งเวลาได้
แต่ผมยังเห็นมูฮัมหมัดอาลีซึ่งเงินไม่น่าใช่ปัญหาอยู่แล้ว
ครับ
แต่ถ้าเกิดรักษา 100% ทำไมทุกวันนี้เขายังไม่ทำเพราะอะไรฮะ
และการผ่าตัดนี่มันไม่เหมาะสมสำหรับทุกๆท่านนะครับนะประมาณ 5% ของผู้ป่วยที่เป็นป่วยด้วยโรคพาร์กินสันแท้เนี่ยนะครับอาจจะ มีความจำเป็นได้รับการผ่าตัดอีก 95% ถ้ากินยาแล้วเขายังดีอยู่ก็คงไม่จำเป็น
มีอะไรที่คุณหมออยากจะฝากให้กับ คนที่เขาห่วงใยสุขภาพตัวเองบ้างไหมครับคุณหมอครับ
ที่จริงโรคพาร์กินสันเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเป็นโรคที่รักษาได้มาจริงๆยารักษาโรคพาร์กินสันมีมา 40-50 ปีแล้วนะครับ
ครับผม
นะเป็นโรคที่ผมคิดว่าทางระบบสมองเนี่ยมันไม่เหมือนอัลไซเมอร์ที่ว่ายังไงกินยาไปความจำเขาอาจจะไม่ดีขึ้นมากแต่พาร์กินสันเนี่ยการเคลื่อนไหวคนไข้เนี่ยในระยะต้นเนี่ยถ้ายิ่งเป็นเร็วมันรักษาเร็วได้รับยาที่ถูกต้องเนี่ยเขาเรียกว่าบางคนเนี่ยกินยาไปคนอื่นก็อาจจะดูไม่ออกเลยไอ้สั่นเกร็งเคลื่อนไหวลำบากเนี่ยอาจจะดูดีขึ้นเกือบเหมือนปกติเลยนะครับการรักษาก็ไม่รักษารักษานี่ดีกว่า
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็คนสูงอายุถึงเป็นพาร์กินสันก็รักษาได้นะครับไม่ใช่ว่า
ยิ่งไม่ใช่ยิ่งแก่ยิ่งแย่ไม่จริงแล้วตอนนี้จะเป็น90หรือ60 ถ้ารักษาถูกจบ
ไม่จริงไม่จริง ก็รักษา ครับก็ดีขึ้นครับ
เอาละคุณผู้ชมนั่นคือข่าวดีครับว่า
ครับผม
คุณเห็นอาลีแล้วคุณรู้สึกกลัวตอนนี้ทุกอย่างรักษาได้คุณหมอยืนยันนะฮะเวลาผ่านไปเทคโนโลยีช่วยเราได้สุดๆจริงๆคุณหมอขอบคุณมากครับ
ได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับข่าวดีก็คือตอนนี้วงการแพทย์นั้นพัฒนาไม่ว่าคุณจะเป็นใครนักกีฬาหายเร็วขึ้นคนธรรมดาทุกคนในโลกนี้หายเร็วขึ้นและตราบใดยังมีลมหายใจความหวังนั้นมีอยู่เสมอเลยคุณผู้ชมครับแต่ข้อสำคัญที่สุด ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณต้องออกกำลังกายคุณต้องขยับเขยื้อนร่างกายต้อง moving นะครับนั่นเป็นการป้องกันการเจ็บป่วยที่ดีที่สุด กิน ให้ดี นอนให้พอ ออกกำลังกายให้โดน เราดูแลตัวเองให้ดีที่สุดอันนี้คือหัวใจนะครับแล้วก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเครียดอาการป่วยเดี๋ยวนี้ วงการแพทย์ไทยเก่งจัดไปช่วยได้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อของเรานะครับอย่างที่ผมได้บอกไปติดตามรายการของเรานะครับได้ทุกวันอาทิตย์นะครับ 5:20 นทางช่อง 3 SD ช่อง 28 หรือว่า 38 ส่วนใครนะครับที่อยากจะติดต่อกับรายการนะครับก็สามารถทำได้นะครับที่อยู่ข้างล่างนี้แล้วก็ชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube Champ Channel นะครับพรุ่งนี้คุณผู้ชมครับพบกับผมได้นะครับในรายการชอตเด็ด กีฬาแชมป์ทางช่อง 3 Original แล้วก็ HD นะครับช่อง 1 33 แล้วก็ 43 ราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ